กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะอ่ะกลับมาหล่อมาหนุ่มมาสาวนะคะหลายคนทำได้ไงนะพี่เต๋า10 นาทีทำได้เหรอทำได้ค่ะนะคะปัญหาผมงอกนะคะอันนี้พูดตรงๆนะปัญหาผมงอกเนี่ยมันมีทุกวัยค่ะนะคะบางคนอายุ20ก็มีงอกแล้วเพราะอ่านหนังสือหรือว่าเครียดเยอะหรืออาจจะเป็นพันธุกรรมบางคนเนี่ยอย่างพี่เต๋าเนี่ยงอกมาประมาณ45มาเยอะมากเครียดมากคุณผู้ชมนะเพราะมันดูแก่มันกลายเป็นลุงเลยหลานเรียกลุงลุงลุงจะตบปากหลานนะคะเพราะอายมากนะคะแล้วก็บางคนเนี่ยนะคะคุณผู้ชมนะคะ
อืม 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 อืม
ยังสวยอยู่เลยหน้ายังสวยแต่งอกขึ้นเต็มเลยก็เรียกว่านางพญาผมขาว
อืม
มันดูไม่ดีอ่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดึงกระชากมันให้ลงมา10 ปีมันดึงจริงได้จริงๆนะคะและใช้เวลาเพียง10 นาทีสำหรับ D Hair Organic นะคุณผู้ชมทำไมถึงใช้คำว่า D Hair Organic 1มันไม่มีสี สีมันจะเป็นสีขาวขุ่นๆแล้วก็ไม่มีกลิ่นนะคะไม่มีกลิ่นเลยไม่มีแอมโมเนียเลยคนบอกว่าแม่หนูกลัวมีแอมโมเนียว่ะไม่มีแอมโมเนียเพราะว่าวันนั้นแม่กับรันเนี่ยกดมาดมเลยไม่มีแอมโมเนียกลิ่น
ครับ กดมาดมเลยเหรอ
กดมาดมเพราะว่า
ไม่เอาไปสระเลยล่ะ
ไม่ใช่คือเวลาเราจะพูดอะไรเนี่ยมันจะต้องพิสูจน์ด้วยตัวเราเอง
เออ
เราต้องพิสูจน์ด้วยตัวเราเองแล้ว มันเปิดไม่ได้ไงเราก็บีบออกมาดมเลยเฮ้ยมันไม่มีกลิ่นจริงๆมันเป็นออร์แกนิก
เออ
100% เพราะว่ามันทำจากกาแฟ
อืม
กาแฟทำให้หนังศีรษะของเราเนี่ยแข็งแรงคุณผู้ชมแล้วก็สะอาดด้วยนะคะแล้วมันก็ทำให้สีผมเนี่ยติดทนนานด้วยนะคะใบชาเขียวนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าใบชาเขียวว่านหางจระเข้ใบบัวบกขิงเนี่ยนะคะทำให้หนังศีรษะของเราเนี่ยชุ่มชื่นแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ทำให้ผมเราแข็งแรงก็คือสารสกัดจากน้ำมันมะกอกนะคะ
อืม ครับ
น้ำมันมะกอกผมขึ้นใหม่จะเงาสลวยสวยเก๋นะคะแล้ววิธีการสระง่ายๆเอาน้ำโดนเอาน้ำโดนผมให้มันหมาดๆนะคะแล้วก็สระแล้วก็ทิ้งไว้แค่10 นาทียี่ห้ออื่น15 20 30 นาทีนะคะยี่ห้อนี้แค่10 นาทีคุณจะกลับมาหล่อมาสวยเหมือนเดิมได้นะด้วย D Hair Organic วันนี้เจ้าของเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะแจกโหดเหมือนโกรธเมียนะคะแจกจุกมากๆเลยทีเดียวค่ะ
ทำไมอ่ะ ครับ เป็นโปรโมชั่นเลยนะฮะซื้อ 2 แถมถึง 15 เลยอ่ะถือว่าแถมเยอะมากเลยนะครับ เพราะโปรนี้นะครับซื้อดีแฮร์2ขวดสีไหนก็ได้คุณผู้ชมนะครับแถมฟรีดีแฮร์ทรีทเมนต์คัลเลอร์ล็อกนะฮะช่วยบำรุงเส้นผมผ่านการย้อมใน 1 กล่องมี 12 ซองด้วยกันนะฮะแล้วก็แถมอีกแชมพูดีแฮร์3ซองสีตามภาพเลยครับคละสีเลยนะฮะก็แถมไปเลยฟรีๆทั้งหมดเนี้ยบวกลบแล้วเนี่ยอยู่ที่ราคา 1,675 บาท แต่เราไม่ขายนะครับวันนี้ลดให้เหลือเพียงแค่
ค่ะ
999 บาทสำหรับ 100 สายแรกเท่านั้น 100 สายแรกเท่านั้นที่จะได้โปร 999 บาทกับซื้อ 2 แถม 15 ไป สนใจรีบโทรเลยนะครับ อย่าช้าครับ 0805661111 นะครับ หรือที่ Line @dhair35 หรือสแกน QR Code ได้เลย ย้ำว่าโปรนี้สำหรับ 100 สายแรกและฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศจ้า
อ่ะนะคะแจกโหดเหมือนโกรธเมียนะคะดีแฮร์ออร์แกนิกนะคะ
ครับ
อ่ะมากันที่ข่าวบันเทิงค่ะ
มาในช่วงนี้ครับไปดูไอซ์ ปรีชญาครับบอกว่ายังไหวครับสถานะ 3 วันดี 4 วันโสดนะครับก็ยังคงคลุมเครือกับสถานะหัวใจของนางเอกสาวไอซ์ ปรีชญากับแฟนหนุ่มลูกครึ่งนะฮะสเตฟานอิสเลอร์นะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาต่างฝ่ายต่างเจอมรสุมชีวิตถึงขั้นต้องทำใจ ห่างกันสักพักแต่ก็ยังไม่ใช่คำว่าเลิกครับล่าสุดมีโอกาสได้เจอสาวไอซ์ครับก็อัปเดต status กับแฟนหนุ่มตอนนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะโดยนะครับบอกว่าหัวใจตอนนี้ตอบว่าโสดก็โดนด่าไม่โสดก็โดนด่าคือ3วันดี4วันโสดทะเลาะกันบ้างแต่ยังไหวกับสถานะนี้ถือว่าปรับเรียนรู้กันไปนะครับเราต่างคนต่างเคียงข้างกันในวันที่อ่อนแอครับคาดหวังความรักน้อยลงเรื่องงานก็กลับมาปกติแล้ว หลังก่อนหน้านี้เนี่ย <coughs> ถูกยกเลิกกันแบบบึมเลยนะครับตอนนี้ขอเลือกงานเป็นหลักก่อนมีงานมีเงินมีเงินแล้วผู้ชายมีตอนไหนก็ได้นะครับ
ถูกต้องนะคะแฟนเขาหล่อนะ
ครับ
อืม
ยังไงกับคำพูดว่า3วันดี4วันโสดทะเลาะกันบ้างแต่ก็ยังไหวอยู่ในสามตอนนี้
ก็ไปไปมามาทะเลาะกันมากเพราะเขาวก่อนก็เข้าโรงพยาบาลไม่ใช่เหรอ
ครับ
แล้วก็ขึ้นแบ็คหน้าจอดำอ่ะ
อืม
ก็จะเป็นเรื่องของความรักนั่นแหละ
อืม
นะคะคงรักน้องผู้ชายมากอะค่ะ
อืม
นะคะมันก็เป็นเรื่องของปกติผู้หญิงทุกคนมันก็ต้องรักแฟนนะคะเขารักกันมาก
ครับ อืม
พอทะเลาะกันเสร็จปั๊บมันก็แล้วก็มันก็มีเรื่องเครียดด้วยไงเรื่องอะไรนะตอนนั้นที่
ครับ คดีไซยาไนด์
ไซยาไนด์อะนะคะที่ไปซื้อมาเพื่อที่จะไปกำจัดไอ้
เออใช่ปะใช่ไหม
ใช่
เออ
ก็มันน้องเขาอยู่ในรายชื่อของคนที่ซื้อด้วยไงที่เอาไปกำจัดสัตว์เลื้อยคลานที่บ้านอ่ะเออแล้วก็ตำรวจเขาเรียกสอบเรียกอะไรด้วยมันมีหลายเรื่องที่ต้องทำให้น้องเขาเครียดไงค่ะนะคะอ่ะข่าวต่อไปค่ะ
อ๋อ อืมอืม อ่ะไปดูนี่ดีกว่ามรสุมเรื่องของปัญหาน้ำป่าไหลหลากตอนนี้
น้ำปลาไหลหลาก
โดนแบบว่าเยอะกันแล้วนะครับล่าสุดเกรท วรินทรครับลุ้นน้ำท่วมร้านทองเจ๊กุ้งสถานการณ์สาหัสนะฮะก็คือร้านทองที่บ้านเขานั่นแหละที่เพชรบูรณ์นะครับ
ค่ะ
บอกเลยครับตอนนี้นะฮะน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่หล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เองเนี่ยนะครับขณะนี้ปริมาณน้ำยังไหลแรงอย่างต่อเนื่องและแรงมากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
ซึ่งบางจุดรถไม่สามารถสัญจรผ่านได้แล้วนะครับโดยนะฮะหนุ่มเกรท วรินทรพระเอกชื่อดังของเราครับเมื่อทราบข่าวจากครอบครัวว่าน้ำกำลังจะท่วมบ้านที่เพชรบูรณ์ครับเจ้าตัวได้มีการแชร์คลิปอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมบริเวณหน้าร้านขายทองผ่าน IG Story ส่วนตัวเลยนะครับเพื่อแจ้งให้กับลูกค้าได้ทราบว่าแม้น้ำกำลังจะหลากเข้ามาถึงหน้าร้านทองแล้วแต่ร้านหวังเงินไทยของเจ๊กุ้งยังเปิดให้บริการลูกค้าตามปกตินะจ๊ะ
ค่ะ
นี่น้
ลูกค้าต้องลุยน้ำไปซื้อใช่ไหม
ำมันเข้าไปในร้านแล้วอะนะครับ
อืม
ซึ่งจากนั้นไม่นานครับทางด้านของกู๊ดชัยพลเองน้องชายของเกรท วรินทรครับได้มีการอัดคลิปหน้าร้านทองอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมผ่าน IG ส่วนตัวเหมือนกันบอกว่าตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสมาช่วยเจ๊กุ้งลุ้นคืนนี้ว่าน้ำจะเข้าบ้านหรือเปล่าสำหรับลูกค้าร้านเจ๊กุ้งใครที่จะส่งดอกหรือจะทำอะไรไม่ต้องกังวลเลยเลื่อนออกไปก่อน1อาทิตย์เดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับ
โอ้ยเลิศ ค่ะนะคะเพราะน้ำมันท่วมบ้านเดียวกับพี่อ้วนนะคะเพชรบูรณ์
ครับ
อ้วน รีเทิร์นก็เป็นสาวเมืองเพชรบูรณ์เช่นเดียวกันแต่ว่าพี่อ้วนเนี่ยเขาอยู่อีกอำเภอหนึ่งนะคะ เออนะคะ
<laughs> แค่เนี้ย
แล้วความฉันเคยไปบ้านเขาที่เพชรบูรณ์
อืม อืม
ฉันจำไม่ได้แล้วอำเภออะไรก็ไม่รู้อะไปมาตั้งหลายรอบ
อืมก็เอาเป็นว่าตอนนี้เพชรบูรณ์อ่วมนะน้ำท่วมน้ำป่ามาแบบแป๊บเดียวนะ
สงสารน้องๆลูกสาวกระเทยมงอ่ะ
เออทำไมอ่ะ
<laughs> ก็อยู่เพชรบูรณ์
ทำไมอ่ะ
กระเทยมง
อยู่ที่สูงก็ไม่คงจะเป็นอะไรหรอกมั้ง
สงสารลูกสาว
อ๋อนะครับ
ลูกสาวจมน้ำหรือเปล่าลูกสาวหายไปเลยปกติเป็นเพื่อนกันในเฟซลูกสาวก็จะมาคุยตลอด
อืม อืม
ลูกสาวกระเทยมงเพชรบูรณ์
ครับ
หายไปเลย
ไปกับน้ำป่าแล้วมั้ง
ยังไปยากโอ้โหหน้าลูกสาวไปขนาดนั้น
ไปทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
โอ้โห หน้าเป็นกระด้งขนาดนั้นไปยากลูก
อะไรล่ะ
ยากลูกสาว
โดนคลื่นซัดขึ้นมาน้ำป่าซัดเงี้ย
น้ำปัดบ้ามึงมีคลื่นเหรือโยม
คลื่นเอาใหม่อ่ะ
อีบ้าไม่ใช่สึนามิอีบ้า
<laughs> ซัดไป
น้ำป่า
น้ำป่าไหลซัดหายไปเลย
เพชรบูรณ์อากาศดีนะเคยไปนอนนะ
ครับ
เคยไปนอนแล้วก็อากาศหนาวนะคะ
อืม
เมืองเขาสวยด้วยนะคะเมืองสวยแล้วก็อ๋อวิเชียรบุรี บ้านพี่อ้วน
อ๋อ
อำเภอวิเชียรบุรีไก่ย่างวิเชียร
อื ม อ๋อ
บ้านอ้วน รีเทิร์นวิเชียรบุรี
ครับ อ้าวมาดูนี่ดีกว่านะครับพี่สุนารีนิดหนึ่งนะฮะเมื่อกี้แอบแวบเห็นอยู่ในกล่องของเราดีแฮ
ดีแฮออร์แกนิกนะครับพี่สุเป็นพรีเซนเตอร์
เป็น พรีเซนเตอร์ แต่วันนี้นะครับพี่สุนารีบอกว่าผมดำแล้วก็เลยนุ่งสั้นจนต้องเซ็นเซอร์ทำโฟกัสผิดจุดเต็มๆไปเลยนะฮะไปดูกันดูสิว่าโฟกัสยังไงเพราะว่าพี่สุนารีของเราโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นบอกว่าสงสารหมาน้อยเจออากาศเป็นพิษนะฮะ
ค่ะ
ก็
เซ็นเซอร์ใช่ไหม
เซ็นเซอร์เลยนะครับเพราะท่านั่งสุดเซ็กซี่เลยนี่
อ๋อ กูอยากใส่รองเท้าอย่างนี้มากเลยอะ
ทำไมอ่ะ
มันจะทำให้เราสวยไงเวลาใส่รองเท้าอย่างเงี้ย
สูงไง
สูงด้วยแล้วมัน
แต่พี่สุเขาสูงอยู่แล้ว
ไม่กูชอบรองเท้าแบบนี้อยู่แล้วแต่ชอบแบบสีดำอะไรเงี้ย
บูทส้นตึกจ้าเขาเรียกว่าส้นอะไรนะบูทส้นอะไรนะเขาอย่างเงี้ย
บูทมันจะมีเข็มก็มีมันก็มีแล้วแต่ทรงแล้วแต่ทรงแต่ฉันชอบรองเท้าแบบนี้ฉันชอบ
อ่า ไปใส่กับชุดอะไร
มันใส่ได้หมดขาสั้นก็ได้แล้วก็เป็นกางเกงสีดำที่มันเรียบติดกับ
เออ
<coughs> แนบเนื้อก็ได้
อืม
แต่วันนั้นลูกสาวกูที่ออสเตรเลีย
อืม
ไปใส่เดินอยู่ริมทาง
อืม
รถจอดเต็มเลย
เออ
มันนึกว่ากะหรี่
อ่ะแต่งตัวไง ก็มาจากเมืองนอกเมืองนานะ
ใส่ แต่ไม่ใช่บูทแบบที่สูงนะ
ยังไง
ของมันสูงถึงนี่เลย
หัวเข่าเลยคุมเลย
เลยหัวเข่ามาแล้วมันใส่กระโปรงสั้นไง
เออ
เหมือนเลย Pretty Woman แต่ของพี่สุเนี่ยเขาผู้ดี
เออ
ของพี่สุเนี่ยเขาดูเป็นผู้ดีแต่ลูกสาวกูที่ไปใส่ออสเตรเลียน่ะ
ดูเป็นผู้ดี
กะหรี่
แต่งตัวเซ็กซี่ไง
เซ็กซี่เฮียเลยล่ะไปเดินแล้ว10 ล้อรถไอเนี้ยรถ จอดกันเต็มเลยอ่ะ
อืม
ลูกสาวกระเทยด้วย
อืมอ่ะ
ใส่แต่บูทแต่มันจะมีหลายทรงของพี่สุเขาจะเป็นอีกแบบนึงจะเป็นทรงผู้ดี
อืม อืม
ใส่ขาสั้นแล้วมันก็จะดูสวยแต่ว่าอีลูกสาวนะมันซื้อเลยขึ้นมาตรงนี้
อืม
เลยขึ้นมาประมาณอย่างนี้แล้วก็ใส่กระโปรงสั้นหรือใส่กางเกงยีนไม่แน่ใจอ่ะ
อืม อืม เออ
Pretty Woman ชัดๆจูเลียโรเบิร์ต รับบทเป็นโสเภณีสาว
เลิศ เลิศ
แล้วใส่รู้ไหมใส่โค้ททับแล้วก็ใส่ข้างในอย่างเงี้ยแล้วเดินที่ออสเตรเลียที่ซิดนีย์
อืมอืม อืม
รถมันก็จอดสิกลางค่ำกลางคืน
อืม
อันนี้ยังแต่งเบานะ
อืม
ถ้ามึงเห็นที่อเมริกาน่ะ
อืม
โอ้โหเซเลอร์มูนเลย <laughs> กูตกใจ
จัดเต็ม
โอ้โหคุณผู้ชม ที่อเมริกาเราก็จำเมืองไม่ได้นะครับก็เป็นชีวิตของโสเภณีฝรั่งนะคะเขาก็เอาไปถ่ายเป็นเรียวมาให้ดูเลย แต่งตัวเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นกันเลยอ่ะ
อืม
<coughs> เป็นอะไรรู้ป่ะบางคนใส่ชุดว่ายน้ำอ่ะแล้วก็ใส่บูทอย่างเงี้ย
อืม อืม
บูทส้นเข็มสูงเลยเข่ามา
อืม
แล้วก็เป็นสีแบบน้ำเงิน
อืม
ชุดเป็นสีแสดแล้วก็ใส่วิก ใส่วิกแล้วโอ้โหหน้าอกหน้าใจแบบอลังการ
อืม อืม
เดินโอ้โหเดินผ่านรถมาเป็นกลุ่มประมาณ10คน20คนน่ะยืนกันเต็มเลยอ่ะ
อืม
ลูกค้าก็ต่อรองราคากันสนั่นหวั่นไหว
เออ
โอ้ยสู้ตาย กระเทยไทยแพ้นะเจออย่างนั้นน่ะ
อืม
โอ้โห หุ่นแต่ละคนนึกว่านิกกี้มีนา
เออนั่นแหละเซ็กซี่เลย
เซ็กซี่ฝรั่งมันชอบนะอกใหญ่สะโพกเอวโอ้สะโพกบึ้มบึ้มนะผิวสีฝรั่งหรือฝรั่งมันชอบหมดเลยอ่ะ
อึมอึมบึมบึมบัมบัม อืม
นะคะแต่กูเห็นมันก็ยิงกันทั้งคืนไม่เห็นมีใครเรียกมันเลยนะ มันเหมือนมาแต่งตัวตรงสี่แยกให้คนดู
โชว์โชว์โชว์
อีเหี้ยโชว์ทั้งคืนเลยนะอี
โชว์
ฝนตกตกมันก็เดินกันนะกูเห็นนะวันนั้นอ่ะ
อ้าวกลางสายฝนเซ็กซี่จะตาย
มันเดินฝนตกตกก็เดินกันวันนั้นฝนตกหนักมากมันก็กางร่มเดินกันกูก็เออเก่งนะอีพวกนี้เนาะเป็นอาชีพเขาเนาะอีโอมมึงอย่าไปให้กูเจออย่างนั้นนะ
อืม ทำไมอะ
ไปเดินเตะๆอยู่ตามแคลิฟอร์เนียไปเดินเตะๆอยู่แถวแถวนี้นะ
อะไรอะ
เวกัสแล้วแต่งตัวเป็นเซเลอร์มูนเดินแบบ ใส่วิกใส่อะไรนะ
เดี๋ยวไปเดินที่เวียดนามก่อน
นะ
เดี๋ยวจะไปเดินที่เวียดนาม
มึงจะไปทำไมเวียดนาม
ไปเที่ยวสิ
ไปขายกีชัวร์
อ้าว
ตำรวจจับนะมึงต้องระวังนะ
โดนจับทำไม
เวียดนามไปเมืองไหน
น่าจะไปเมืองหลวงมั้งยังลองวางแผนอยู่ว่าจะไปไหนดี
กี่บาทอ่ะหรือมีคนเลี้ยง
มีคนเลี้ยงแล้วก็ไปเองดิ
ไปคนเดียว
ไปคนเดียว
ไปทำเหี้ยอะไรคนเดียว
ทำไมอะ
ไม่ได้
ทำไมอะ
มึงไปเวียดนามมึงไม่โดน
ไม่
สวยๆอย่างมึงต้องไปฮ่องกง
ไม่จ้าไปเที่ยวจ้าแต่ว่าเดี๋ยวหาเพื่อนอยู่
มึงเชื่อกู สิงคโปร์มึงก็เข้าไม่ได้แล้วนี่
เข้าได้ เข้าได้ เข้าได้จะไปพูดอย่างนั้นล่ะ
มึงโดนจับนี่เขาบอกมึงเป็นกะหรี่เขาไม่ให้เข้า
ไม่โดน เข้าได้สิงคโปร์มาเลเข้าได้ปกติ
ไม่เหมือนกระเทยทีวีพู
ทำไม
ตกรอบกันหมดเลย
ไม่ได้เข้า
พอผ่านงวงช้างเดินออกมาเสร็จปั๊บยังไม่ทันเข้าเลยตมเห็นตมเรียกเลยเข้าห้องกระจกเลย
อืม
กระเทยทีวีพูผมยาวแล้วแต่งตัวโป๊ใส่กระโปรงสั้น
อืม อืม
สองตัวไม่ผ่านเข้ารอบ
อืม อืม
รวบรอบแรกเลยกูเดินไปกูไม่เดินเลยเขาไม่สนใจกูเลย
อืม อืม
เขามองเขาไม่ได้มองแบบมองปกติแล้วเขาไม่ได้มองเขาก็มองเฉยๆเขาไม่สนใจกูเพราะว่ามีคนบอกว่าให้นิ่งๆ
อืม อืม
กูก็นิ่ง
นิ่งเลย
<laughs> กูก็นิ่งๆผ่านตมกูก็นิ่งๆ
นิ่งเลย
แล้วกูก็ทำท่าเหนื่อยๆ
แล้ว
ก็มันก็ให้ผ่านแล้วมันก็ยิ้มตมหล่อมาก
เมื่อกี้แม่เป็นคนแบบผู้สูงอายุแบบไม่ไหวเลยหรือเปล่าเป็นลมเป็นแรงขึ้นมาไงให้เข้าดีกว่า
คือก่อนหน้ากูเป็นกระเทยลูกสาว
อืม
ใส่อ c เซสซอรี่แน่นเครื่องเพชรเครื่องทองแน่นถือแอมเมสเข้าไปแต่ว่าเป็นหัวโปก
อืม อืม
เดินผ่าน
อืม
พอเสร็จปั๊บเขาก็มอง แล้วเขาก็ถอนหายใจเพราะกูเห็นเพราะกูต่อไง
อืม อืม
ถอนหายใจแล้วเขาก็
อืม
จะแต้มพาสปอร์ต
อืม
และอีลูกสาวกูเยี่ยมาก
อืม
I love you so much
อืม
ว้าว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  go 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 แต่พอเป็นกูแบบเขายิ้มให้เพราะว่าเขารู้ว่ากูเป็นทูตวัฒนธรรม
อ่า <laughs> ไปเผยแพร่เหรอ
กูเฉยไง
เออ
กูก็เคยถามพี่มาออนภาบอกว่าคุณแม่ไปเมืองนอกคุณแม่เคยมีปัญหาเหมือนคนอื่นไหม
อืม อืม
ฉันไปมาไม่รู้กี่ร้อยประเทศแล้วลูก
อืม
แม่ไปมาแม่ไม่เคยโดนแล้วแม่ทำยังไงกูไม่แต่งหน้า กูทำตัวปกติกูใส่หมวกใส่แว่นแต่งตัวปกติกูแต่งใส่กางเกงปกติ กูไม่แต่งหญิง
อืม อืม
กูแต่งใส่กางเกงปกติ
อืม
กูผ่านหมด
อืม
ประเทศที่เขาบอกไม่ผ่านไม่ผ่านกูก็ผ่าน
อืม
มันดูด้วยนะอย่างพาสปอร์ตคุณแม่เนี่ยเขาออกหลายประเทศ
อืม
เพราะว่าแม่เป็นทูตวัฒนธรรม
เออ
และคนที่ถามคือรู้ไหมตมไทย
อ่า
ผมสงสัยจังเลยครับทำไมพี่ไปเข้าออกหลายประเทศจังนะ
อืม
อ๋อไปไหว้พระค่ะครับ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 ปังเลย
อืม <laughs>
อันนี้ตมไทยนะคะถึงกล้าพูดถ้าเป็นตมที่นู่นกูก็เงียบค่ะนะคะอ่ะฝากไว้ด้วยนะคะดีแฮร์ออร์แกนิกนะคุณผู้ชมนะคะปิดผมขาวเพียง10นาทีดึงความหล่อความสวยของคุณกลับมาแล้วก็ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นนะมี2เฉดสีให้เลือกมีสีดำธรรมชาติแล้วก็มีสีน้ำตาลอ่อนนะคะแล้วแต่บางคนก็ชอบใช้สีน้ำตาลอ่อนเพื่อที่จะขับใบหน้าของเราให้มันดูโดดเด่นขึ้นมานะคะ
อ่า อืม อืม อืม
ใช้เวลาเพียง10นาทีทำผมให้หมาดๆแล้วก็สระนะคะทิ้งไว้10นาทีแล้วล้างออกทำไมต้องใช้เป็นหลอดทำไมบอกว่าแม่ทำไมไม่ซื้อเป็นซองเป็นขวดมันคุ้มกว่าลูกเพราะอะไรรู้ไหมซื้อเป็นซองหนูลองนับซองดูสินะคะบางทีเราผมยาวอย่างเงี้ยซองหนึ่งมันพอไหมล่ะมันไม่พอหนูซื้อเป็นขวดอย่างเงี้ยหนูก็ใช้ตามที่หนูต้องการได้เลยนะคะ
อืม
แล้วก็ไม่มีกลิ่นแอมโมเนียด้วยสารสกัดทำจากกาแฟนะคะทำให้ผมหนังศีรษะกับเส้นผมของเราเนี่ยนะสะอาดแล้วก็มีเรียกว่าใบบัวบกใช่ไหมนะใบบัวบกเนาะ
ครับขิง
ขิงว่านหางจระเข้ใบชาเขียวทำให้ผมหนังศีรษะของเราเนี่ยแข็งแรงด้วยแล้วก็น้ำมันมะกอกทำให้เส้นผมที่เกิดใหม่เนี่ยมันแข็งแรงแล้วก็เงางามด้วยนะคะใช้เวลาเพียง10นาทีดึงความหล่อความสวยของคุณกลับมาด้วยดีแฮร์ออร์แกนิกค่ะ
อืม อืม ครับวันนี้เลยโปรโมชั่นสุดพิเศษครับซื้อดีแฮร์2ขวดสีไหนก็ได้นะครับแถมฟรีดีแฮร์ทรีทเมนต์คัลเลอร์ล็อกครับ1กล่องเลยนะครับไปฟรีๆเลยสำหรับคนที่ผ่านการทำเคมีการย้อมการอะไรมาอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีนะครับแถมฟรีนะครับกับอีกทางด้านของแชมพูดีแฮร์3ซองสีตามภาพเลยนะครับละสีนะทั้งหมดนี้ราคาเดิมเนี่ยเกือบ 1,700 บาทเราไม่ขายครับวันนี้ให้ราคาแค่999 บาทสำหรับ 100 สายแรก ซื้อ 2 แถม 15 แบบนี้ 100 สายแรกเท่านั้นนะครับ โทรได้เลยครับ 0805661111 นะครับ หรือที่ LINE @dhair35 นะครับ แล้วก็มีสแกน QR Code ได้เลยนะคุณผู้ชม ย้ำครับว่า 100 สายแรกเท่านั้นจ้า
พักสักครู่ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ